ดูคุณตาอายุ 82 ปี คนนี้แกเป็นอดีตตำรวจตระเวนชายแดน ตาก็มองไม่เห็นนะคะ แต่ที่ซ้อนท้ายไปเนี่ยหนุ่มพลเมืองดีมาเจอเอาตา มายืนทำอะไรตรงนี้
ครับ
ถูกแท็กซี่เอามาปล่อยทิ้งไว้ทั้งๆที่คุณตากำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลหนึ่ง
อ้าว เออ
เอามาปล่อยทิ้งไว้อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ พลเมืองดีก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ ชาวเน็ตโพสต์ แล้วก็เข้ามาแชร์เรื่องนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะ ระบุข้อมูลว่าคุณตาที่เราเห็นเนี่ยแกเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะคะ ตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง คนขับรถแท็กซี่เอามาทิ้งที่โรงพยาบาลไทรน้อยค่ะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยคุณตาจะไปโรงพยาบาลชลประทาน พลเมืองดีก็เลยพาแกซ้อนรถไปส่งที่โรงพยาบาลชลประทาน แล้วทำตัวเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนี่ มีภาพก็คือว่าพาแกเนี่ยเข้าไปยื่นบัตรผู้ป่วยด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากต่อว่าใครเป็นญาติพี่น้อง ช่วยมารับคุณตาด้วยนะ พลเมืองดีก็มาส่งให้แล้วก็พาหาหมอแล้วนะคะ จากนั้นก็มีคนมาชื่นชมเจ้าของโพสต์เยอะมาก และแน่นอนก็มาตำหนิคนขับแท็กซี่กันเยอะเลยเนี่ยนะ
ครับ
สุดยอดเลยขอชื่นชมนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือหลายท่านบอกว่านี่แหละแท็กซี่เป็นแบบนี้คนถึงไปนั่งแกร็บ
<chuckles> มันมีประเด็นอยู่พอดีนะฮะ
นี่อันนี้นะแบบนี้นะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เหมารวมหรอก
ใช่ๆนะแท็กซี่ดีๆก็มีอีกเยอะนะเราก็พูดกันอยู่เสมอนะครับทีนี้นักข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเราก็เลยลงไปเปิดใจผู้ชายที่ช่วยคุณตาที่ตาบอดนะฮะนี่ดูโฉมหน้ากันหน่อยคุณพงการเละ
ค่ะ
ลุงมองมาฝั่งนี้ตลอดคือผมเห็นลุงอ่ะเดิน
เซนอายุ 41 ปีนะครับ เป็นชาวบ้านในอำเภอไทรน้อยนนทบุรีซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์เล่าให้ฟังบอกว่าช่วง
ไป ได้สัก อยู่ที่ โรงไฟฟ้า
7 โมงเช้า
จากเนี้ยไปอ่ะ
วันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ผม ข้อมูลลุงหน่อยลุงเป็นใครเพราะว่า
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งภรรยาทำงานซึ่งบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากโรงพยาบาลไทรน้อยมากนักก็พบเห็นคุณตาอายุ 82 ปีคนนี้
ครับ ครับ อันนี้โรงพยาบาลชลประทาน อันนี้ลุงที่ โรงไฟฟ้า
เดินอยู่บริเวณถนนแถวๆหน้าโรงพยาบาลไทรน้อย
จากเนี้ยไปอ่ะ ผม ข้อมูลลุงหน่อยลุงเป็นใครเพราะว่า
พอเขาส่งภรรยาเสร็จก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาหา
ชื่อร้อยตำรวจตรีอะไร
ปรากฏตอนนั้นคุณตาเดินไปประมาณ 5 โลแล้ว
ไหนลุงว่าลุงร้องไห้ลุงบอก ห้องลุงผมพูดเพราะว่า
ค่ะ
ใช้ไม้เท้าเดินเลาะไปตามถนนแบบนั้นน่ะ
แกก็บอกว่าแกอยู่บ้านชวนชื่นชวนชมอะไรสักอย่าง
คุณพงการก็เลยรีบเข้าไปถามว่าตา
แล้วก็บอกว่าแกมีหลาน
จะไปไหนปรากฏคุณตาตอบกลับมาว่าจะเดินกลับบ้าน
อยู่ แต่
ตอนแรกจะไปโรงพยาบาลชลประทานแต่แท็กซี่มาส่งที่โรงพยาบาลไทรน้อยคุณพงการก็เลยบอกโอ้ยตามันคนละทางกันแล้ว โรงพยาบาลชลประทานมันอยู่ปากเกร็ดนู่น
ค่ะ
พอถามเอาแล้วคุณตามีเงินค่ารถไหมเนี่ยจะกลับไปเนี่ยได้เปล่าปรากฏคุณตาบอกมี100 เดียว
โถ
คุณพงการก็เลยบอกเอาอย่างนี้คุณตา เก็บเงินไว้นะ แล้วซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผมเลยเดี๋ยวผมพาไปส่งที่โรงพยาบาลชลประทานเองฮะ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าขี่รถกันไปไกลอย่างที่บอกเลยนะคะ ทีนี้คุณพงการบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นตัวของท่านเนี่ยมีอาการตัวสั่น
แกก็บอกว่าแกอยู่บ้านชวนชื่นชวนชมอะไรสักอย่างเนี่ย
เหงื่อเต็มหลังเลยหูก็ไม่ค่อยได้ยินต้องพูดดังๆ
แล้วก็บอกว่าแกมีหลาน อยู่
ตาเนี่ยเป็นต้อ
แต่หลาน
มองไม่เห็นทั้งสองข้างแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นบอดสนิท
รตต แกเป็นตำรวจแกเล่าให้ฟังว่าแ
ครับ
มองอะไรเนี่ยเป็นฝ้าไปหมดนะคะทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลชลประทานก็เลยไปช่วยยื่นเอกสารตรวจสอบข้อมูล
กเป็นรับราชการตั้งแต่อายุ 19 แล้วก็ ไปเป็น ตำรวจแล้วก็ไปอยู่ ชายแดนใต้แล้วแกก็ได้
ถึงได้ทราบว่าแท้ที่จริงตัวท่านเนี่ยเคยรับราชการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
ติดยศแล้วแกขึ้นมาเรียนที่ ประจวบแต่ผมแกความจำแกดีนะไอ้ค่ายประจวบอะไรผมจำค่ายไม่ได้แล้วแกก็โดนลงไปอยู่ใต้ถอดแกติดยศก็ได้
ซึ่งตัวคุณตาเองเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่ไว้ใจนะมาถึงแน่แล้วหรือเปล่า
แล้วแกเกษียณก็ขึ้นมานี่กลับมาอยู่บ้าน
เป็นโรงพยาบาลชลประทานจริงไหมนะคะจนต้องมีการให้ทหารที่เขาเดินผ่านมาอธิบายว่าที่นี่ที่ไหนแกถึงยอมเข้ารับการรักษา
ซื้อบ้านที่ตรงนี้อยู่มันเกษียณซื้อ แล้วเขาว่าเขาอยู่กับหลานเขาบอกว่าแกมีหลาน อยู่ แต่หลาน รตต
และพอได้บัตรคิวเนี่ย
ตำรวจแกเป็นตำรวจแกเล่าให้ฟังว่า
ความรอบคอบของคุณพงการ
แกเป็นรับราชการตั้งแต่อายุ 19 แล้วก็
เขียนเอาไว้ที่หลังบัตรคิวด้วย
ไปเป็น
ว่าผู้ป่วยท่านนี้โดนแท็กซี่ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลไทรน้อยนะ
ตำรวจแล้วก็ไปอยู่ ชายแดนใต้ แล้วแกก็ได้ ติดยศแล้วแกขึ้นมาเรียนที่ประจวบแต่ผมแกความจำแกดีนะไอ้ค่ายประจวบอะไรผมจำค่ายไม่ได้แล้วแกก็โดนลงไปอยู่ใต้ถอดแกติดยศก็ได้
พร้อมให้เบอร์ติดต่อกับทางโรงพยาบาลเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็มองว่าคนขับแท็กซี่ที่ทิ้งตัวคุณตาในใจร้ายมากๆเลยไม่ควรทำแบบนี้
แล้วแกเกษียณก็ขึ้นมานี่กลับอยู่บ้าน
อีกด้านหนึ่งฝากถึงครอบครัวให้ดูแลคุณตาให้ดีกว่านี้ด้วยค่ะ
มาซื้อบ้านที่ตรงนี้อยู่มันเกษียณซื้อ แล้วเขาว่าเขาอยู่กับหลานผมว่าเขาอยู่กับหลานแท็กซี่ใจร้ายเกินไปทิ้งคนแก่แล้วก็ คือแบบมึงน่าสงสารแกมากคือ แกมองไม่เห็นด้วยแล้วก็แกหูไม่ดีด้วยแก ถ้าใส่ใจแกหน่อยแกก็พาไปส่งแกก็มีค่ารถอยู่นะ
มาคนเดียวลูกหลานก็
มาคนเขาว่าลูกแกส่งเรียนจบหมดนะแล้วก็ ไปทำงานเป็นราชการได้ดีกันหมดไม่มีใครมาดูแกนะแต่ผมก็เศร้าใจอยู่
อ้าวโอ้โหยิ่งฟังจากพลเมืองดีลูกหลานไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม ครับ
ส่งจนเรียนจบทำงานราชการกันดีๆแต่อันนี้เดี๋ยวให้
อืม
ผมนะครับคือ
ความเป็นธรรมนะว่าทางครอบครัวเผื่อจะมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งมาชี้แจงนะคะแล้วก็ยังไงฝากช่วยดูแลท่านด้วยอายุ 87เนี่ยโอ้โหจะ90แล้ว
เนาะ แล้วตาก็ไม่ดีขา
หูก็ไม่ดี
หูก็ไม่ดีขาก็ไม่ดี
ค่ะ
นะฝากครอบครัวนะครับช่วยดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่มันไม่ตรงกันกับที่พลเมืองดีท่านบอกเนี่ย
ค่ะ
ก็มาชี้แจงมาดูแลกันนะผมเชื่อว่าข่าวนี้มีแต่คนหวังดีกับคุณตาทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ